สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินในหัวข้อที่ว่า สถานะเลิกวงเล็บแล้วไงต่อนะคะก็จะมาดูกันว่าคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะคะ random นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะคลิกเข้ามาดูก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นั่นเองนะคะณเวลานั้นนี่เพื่อนคลิกมาดูเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยว่า สถานะเลิกของชาวธาตุดินนะคะทำไมเลิกกันถามก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นทำไมเลิกกันคะ ชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นทำไมเลิกกันคะ Six of Wands ทำไมเลิกกัน Page of Swords Two of Swords ใต้สำรับ Five of Wands นะคะทำไมเลิกกัน พลังงานอารมณ์เอาชนะกันนะคะ พลังงานมักจะไม่ค่อยเปิดใจให้กัน มีพลังงานของการสับสนวุ่นวายใจการทะเลาะนะมีพลังงานของการเอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์มันมีการปฏิเสธกันอยู่นะคะ แล้วก็ในบางเคสเป็นเรื่องราวของการที่ความสัมพันธ์เนี้ยเลิกเพราะอาจจะยังไม่เห็นหน้ากันนะคะ เลิกกันเพราะว่าสับสนใจเพราะเรายังไม่เคยเจอกันนะคะ แต่ในบางเคสเนี่ยเหมือนกับแรกๆก็ดูแบบดูเข้าท่าดีนะคะ แต่ว่าไปไปมาๆการเอาแต่ใจตัวเองของใครบางคนก็ทำให้กลายเป็นทะเลาะกันนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปต่อกันยังไงนะคะ ในบางเคสถึงขั้นบล็อกกันแล้วนะคะ ปิดกั้นการติดต่อสื่อสารหรือว่าปิดใจอะไรแบบนี้นะคะในบางเคสต้องบอกว่าเลิกเพราะว่าอาจจะมีความวุ่นวายในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะคนเยอะๆที่เข้ามายุ่งวุ่นวาย หรือความสัมพันธ์นี้มีคนหลายคนที่ทำให้ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครนะคะ ก็เลยออกแนวเหมือน คงจะไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเลือกใครก็ทะเลาะกัน แล้วก็อาจจะเลิกกันก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือสถานการณ์ที่ชาวธาตุดินกับคนคนนี้เลิกกันนะคะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่ออะเลิกกันแล้วไงต่ออะขอดูก่อนว่า ต่อจากนี้ไปชาวธาตุดินกับคนที่เลิกกันไปแล้วจะเป็นอย่างไรคะขอดูแนวโน้ม เลิกกันไปแล้วแล้วจะเป็นอย่างไร The Tower ค่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันอังคารพิจิกหรือเมษนะคะ Ace of Pentacles Queen of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อ่ะ เลิกกันไปแล้วแล้วจะเป็นยังไงต่อไป Knight of Pentacles แล้วก็ Six of Cups โอเค อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ด้วยนะคะ เลิกกันแล้วยังไงต่อออมมองว่านะคะ มันเหมือนกับมันยังมีพลังงานของแรงดึงดูดต่อกันอยู่นะจริงอยู่ว่าก่อนหน้านี้มันจบกันแบบปุบปับฉับพลันมันมีการโป๊แตกมันมีเหตุแบบสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันนะคะแต่ออมรู้สึกว่า คือทั้งคู่ยังมองเห็นคุณค่าของกันและกันอยู่ออมก็เลยเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเรื่องความรู้สึกแล้วกันเนาะอารมณ์มันเหมือนกับมันยังมีพลังงานของคุณค่าบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ที่ทำให้ เลิกกันไปแล้วแต่ก็ดูมันยังมีอาการเหมือนยังไม่ค่อยอยากจะยอมปล่อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแรงดึงดูดยังมีหรือยังต้องร่วมงานกันนะคะหรือว่ามีการเงิน พ่วงกันบางอย่างเลยมันเป็นไพ่ของการที่ ไม่อยากจะปล่อยซะทีเดียวอะเหมือนกับรอดูอยู่เล็งดูอยู่นะคะมันเหมือนกับเป็นการหยุดชะงักกันไป นะคะมันยังมีความทรงจำมันยังมีความเป็นมิตรภาพมันยังมีความเป็นเพื่อน นะคะเนี่ย Six of Cups แสดงว่าสถานการณ์เป็นการรอที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินกับคนคนนี้เลิกกันแล้วไงต่อเป็นการรอเพื่อที่จะได้หวนกลับมาคืนดีกันเพราะยังไม่ได้ปล่อยกันอย่างเต็มที่ นะคะ การหวนกลับมามันอาจจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่ะทีนี้เราไปดูหน่อยว่า เลิกกันแล้วเขาเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เลิกกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน เลิกกันแล้วแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินคะ Eight of Pentacles นะคะ Seven of Swords เลิกกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน Nine of Cups Eight of Cups Page of Swords ใต้สำรับ Two of Pentacles เลิกกันแล้วเขารู้สึกยังไง ออมมองว่าจริงๆเขาแอบสะใจเบาๆนะคะมันมีพลังงานการเหมือนแอบสะใจเบาๆว่าเฮ้ยเขาก็มีความสุขเฮ้ยเขาก็เจ๋งที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอารมณ์เหมือนแบบว่าเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานเขาก็ทำงานไปทำชีวิตประจำวันให้เป็นปกติ นะคะเหมือนแบบแอบสะใจอยู่ลึกๆแอบคิดว่าเอ้ยเขาก็เจ๋งนะอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขได้โดยไม่มีคุณแต่ออมมีความรู้สึกว่าหลังจากที่มันห่างกันไปสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยแน่นอนแหละเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขเหมือนกับเขาอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้เขาก็สามารถที่จะทำมาหากินได้เองได้หรืออะไรเงี้ยแต่ออมรู้สึกว่าเขาดูมีการภาวะพะวงหรือมีการกลับไปกลับมาอยู่นะ แม้ว่าเขาจะดูแบบ เหมือนแอบสะใจอยู่เล็กๆที่เอ้ยเลิกกันไปซะได้อะไรเงี้ยแต่เขากลับมีการมาส่องคุณหรือเปล่าในบางเคสนะคะถ้าไม่ได้ส่องคือเป็นการเหมือนแบบแอบ บางทีก็รู้สึกแอบภาวะพะวงนะคะบางอย่างนะคะ ออมว่า Seven of Swords มันน่าจะเป็นลักษณะของการใส่หน้ากากนะคะ แสดงว่าเขาอาจจะ act ว่า เอ้ย ฉันมีความสุข ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ตอบโจทย์ฉันหรอกนะคะ แต่เขากลับ หันกลับมามองอะนะคะ หันกลับมามองลักษณะของเด็ก เป็นไพ่เด็กหมายความว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาฉันทำอะไรเอาแต่ใจไปหรือเปล่าวะ นะ ฉันเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มา เพราะฉันคิดว่ามันคงมีความสุข ฉันคงอยู่ได้นะ แต่ไปๆมา เอ๊ะ ทำไมฉันถึงยังเหลียวหลังกลับมามองเธอนะคะ ฉันเอาแต่ใจตัวเองไปหรือเปล่า คือกลายเป็นว่า แรกๆนะคะ ก็ดูเหมือนเขาจะ แบบ act art keep cool ว่า เอ้ย อยู่ได้อะไรเงี้ย แต่มันไปๆมาๆเขากลับรู้สึกเริ่มไม่แน่ใจนะคะ เหมือนเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจว่า เฮ้ย ตกลงมันไม่ตอบโจทย์ฉันจริงๆใช่ไหม เออ แล้วฉันอยู่ได้ อยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกน่าจะเป็นประมาณแบบ กลายเป็น เอ้ย อยากจะกลับมาคุยมาเคลียร์ หรือว่า เฮ้ย อาจจะอยากประคับประคองชาวธาตุดินไว้ก็ได้ นะคะ ความรู้สึกของเขาอะ อ่ะ เรามาดูหน่อยว่า ถ้าเป็นแบบนี้คือเขาอยากกลับมาหรือว่ายังไงคะ เขาอยากกลับมาหาชาวธาตุดินหรือเปล่า เขาอยากกลับมาหาชาวธาตุดินหรือเปล่า Page of Wands Judgment นะคะ The Lovers นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ Two of Wands อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวพิจิก ชาวเมถุน แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน Seven of Swords มาอีกแล้วนะ ถามว่า แล้วเขาอยากจะกลับมาไหม ถ้าถามเรื่องการกลับมา เอามองว่าเขาคงจะ ออกแนวสงวนท่าทีมากกว่านะคะ จริงๆมันเหมือนกับเขา Judgment เอามองว่า อาจจะเป็นลึกๆในใจ เขาก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาตั้งหลักใหม่ ลึกๆในใจก็อยากจะกลับมาปลุกฟื้นความสัมพันธ์นี้ได้เริ่มต้นกันใหม่ พูดคุยกันใหม่ แต่เขาอาจจะสงวนท่าที เพราะว่าเขาต้องการดูให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มีอนาคตหรือไม่ เขาต้องการดูให้แน่ใจว่า เฮ้ย เขาจะสามารถวางแผนต่อยอดชีวิตของเขาด้วยตัวเองได้จริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีพลังงานของการใส่หน้ากาก มีพลังงานของการ ไม่ได้แสดงออกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันแท้จริงนะคะ รวมไปถึงเขาอาจจะมีใครบางคนเข้ามาเป็นความรักทางเลือกนะคะ ที่เขาเองก็กำลังดูท่าทีอยู่นะคะ ว่ามันจะไปได้ไหม ความสัมพันธ์นั้นจะมีอนาคตไหมนะคะ มันจะมั่นคงไหมนะคะ ออมมองว่าเขาคงไม่ได้บอกคุณว่า จริงๆเขาก็ยังเหมือนยังสตั๊กยังติดยังไม่ได้ปล่อย 100% แต่ยังมีการแบบมามองดูอยู่บ้างนะคะ ยังมีความรู้สึกออกแนวจะปลุกฟื้นความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ ขอนิ่งไว้ก่อนดีกว่า ขอเงียบไว้ก่อนดีกว่านะคะ ขอสงวนท่าทีไว้ก่อนดีกว่านะคะ เอาว่าเขาคนนี้ดูจะ ยังมีความรักให้นะคะ แต่อีกนัยยะหนึ่งก็คงจะมีเขาเรียกว่าทางเลือกเข้ามานะคะที่ทำให้เขาสามารถที่จะนิ่งสงวนท่าทีกับเราได้เพราะเขาคงจะมีทางเลือกสำหรับพิจารณานะคะเอามองว่าคนคนนี้เขาจะเอาอนาคตเป็นหลักหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเขาพิจารณาดูแล้วศักยภาพคนที่เข้ามานั้นนะคะที่ถ้าไม่ใช่คุณน่ะมีอนาคตกับเขาได้โอเคเพราะว่าคนคนนี้เขาชอบความมั่นคงนะคะแล้วเขาก็คงจะดูชาวธาตุดินด้วยเพราะจากไพ่อะออมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่การเลิกแล้วขาดสะบั้นมันไม่ใช่มันมีการมองว่าอนาคตมันจะไปยังไงมันจะมั่นคงไหมมันจะไปต่อได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้รักที่จะมีอนาคตที่มั่นคงนะคะอ่ะเรามาดูกัน take action ค่ะแล้วเขาจะ take action ยังไงกับชาวธาตุดิน เลิกกันแล้วนะคะแล้วเขาจะ take action ยังไงกับชาวธาตุดิน The Death โอเคตอกย้ำว่าเลิกกันแล้วนะคะพิจิกค่ะ Four of Wands High Priestess ชาวมีno ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ Six of Cups เขาจะ take action ยังไง Two of Cups ใต้สำหรับ Ten of Cups คนคนนี้เลิกกันไปแล้วเขาจะ take action อย่างไรออมว่าตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการสองจิตสองใจออมขออนุญาตทำนายแบบนี้นะคนที่เลิกกันแล้วก็ยังผูกพันด้วยมากๆมีความเป็นครอบครัวมีบ้านช่องห้องหออสังหาหรือกิจการด้วยกันก็ได้อีกคนนึงนะคะคือเอาง่ายๆคนที่เลิกกันไปแล้วก็คือคุณใช่ไหมเขายังคิดถึงและยังมีความทรงจำนะคะยังมีพลังงานของการจะกลับมาดีไหมจะหันหน้ามาคุยกันจะอะไรดีไหมแต่คือ High Priestess ขึ้นตรงกลางเขาสองจิตสองใจแล้วเขามีการเหมือนกับชั่งน้ำหนักนะคะว่าเขาควรที่จะเลือกเป็นครอบครัวเดียวกันกับฝั่งไหนดีเอามองเห็นมันเหมือนมีคนเก่านะคะแล้วน่าจะนะคะมีใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกสองจิตสองใจอะแต่กับชาวธาตุดินออมมองว่ามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างผูกพันลึกซึ้งนะคะผูกพันลึกซึ้งแล้วก็สามารถที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันได้แต่เขาสองจิตสองใจเพราะฉะนั้นเราจะมาถามว่าเขาลังเลอะไรนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าการจะกลับมาคืนดีกับชาวธาตุดินเขาลังเลอะไรเขาสองจิตสองใจทำไมเขาถึงสองจิตสองใจ Eight of Pentacles Seven of Swords Page of Wands The Emperor หนึ่งด้วยอีโก้ค่ะ เต็มๆ ด้วยอีโก้เขาต้องการที่จะดำเนินชีวิตให้เป็นปกติที่สุดโดย ไม่อยากสนใจไม่อยากใส่ใจนะคะ เพราะว่าอีโก้แล้วก็ต้องการที่จะทะเยอทะยานให้ชีวิตประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วการที่เขาสองจิตสองใจเป็นไปได้ว่า เขากำลังพยายามตั้งหลักใหม่อยู่กับตัวเองนะคะ เขาอยากจะตั้งหลักใหม่ก็เลยทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยเอาเวลานะคะไปโฟกัสตรงนั้นซะเยอะ นะคะ ไปบ้างาน ไปพัฒนาตัวเองนะคะ ไปทะเยอทะยานในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่า อาจจะมีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะมาย้ำกันว่าเขา มีคนใหม่แล้วหรือยังค่ะ คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่เลิกกันไปแล้วกับชาวธาตุดินเขามีคนใหม่เข้ามาแล้วหรือยังค่ะ Four of Swords เขามีคนใหม่เข้ามาแล้วหรือยัง Ace of Wands แล้วก็ The Death แล้วก็ใต้สำรับ Page of Pentacles โอเค เอามองว่ามีแต่ว่า ในบางเคสนะคะเขามีแล้วเลิกกันแล้วนะคะ ในบางเคสนะเขามีแล้วเลิกกันแล้ว แต่ เขาก็อาจจะยังไม่ได้หยุดมองหาอะขออนุญาตอ่านลักษณะ2อย่าง คือเขามีแล้วเลิกกันแล้ว นะคะ แล้วก็กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จะมามั่นคงกับเขาอีก หรือคนคนนี้กำลังพิจารณาคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ โดยที่กำลังรอที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เนี่ยให้แบบได้มามั่นคงหรือมีสถานะกัน นะคะ เป็นไปได้นะคะ แสดงว่า คนเก่าของชาวธาตุดินก็เป็นไปได้ว่า เอ้ย มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะ แล้วก็กำลังรอคอยที่จะเปลี่ยนสถานะให้ได้ความชัดเจนมั่นคง รอที่จะได้มาติดกระดุมเม็ดแรกหรือเริ่มต้นคบกันนะคะ แต่มันอาจจะติดอุปสรรคอะไรบางอย่าง เอามองเห็นว่า คนคนนี้กับคนใหม่น่าจะยังมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง เช่น มีความแตกต่างกันเยอะนะคะอายุเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือติดกันที่อีกใครคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้ว นะคะ ติดที่คนใดคนหนึ่งมีคนเก่าๆป้วนเปี้ยนนะคะ ติดที่ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องราวของสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขยี้ตรงนี้สักนิดนึงนะว่า เฮ้ย แล้วเป็นอย่างนี้มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เขาจะกลับมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวธาตุดินจะต้องการให้เขากลับมาหรือไม่ อันนี้ออมจะ ขออนุญาตไม่แคร์นะ แต่จะดูเขานะคะ แล้วเราเนี่ยเอาไปใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะถ้าเราไม่สนไม่แคร์เขาคือก็ไม่เป็นไร แต่เราจะดูเขา เราจะเจาะเขานะคะ แล้วเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เขาจะกลับมา เลือกเรานะ เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่คนคนนี้จะเลือกชาวธาตุดิน จะกลับมาเลือกชาวธาตุดินนะคะ Queen of Wands นะคะ King of Cups Eight of Swords เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เขาจะกลับมาเลือกชาวธาตุดิน The Hermit โอเค ออมว่าคนคนนี้ยังรักคุณค่ะ ชาวธาตุดิน ไม่ว่าคุณจะต้องการความรักจากเขาหรือไม่ ออมมองว่าคนคนนี้ยังรักคุณ แล้วก็ยังมี passion ในบางเคส สืบเขาเรียกอะไรนะ มีความเกี่ยวข้องเรื่องงานในบางเคสนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง passion ใด ๆ ยังมีแรงดึงดูดและยังรักคุณ แต่ว่าเขาเองติดกรอบความคิดตัวเองบางอย่าง เช่นติดข้อจำกัด นะคะ ด้วยเหตุผลบางอย่างของเขาหรือหลายอย่างก็ตามนะคะ ติดเรื่องการบล็อกปิดกั้นนะคะ ไม่ว่าจะเขาบล็อกปิดกั้นคุณ คุณบล็อกปิดกั้นเขานะคะ แล้วก็ออมมีความรู้สึกว่าเขากำลังมีใจในการที่จะได้อยู่คนเดียวอย่างสันโดษค่ะไพ่ปิด Hermit แปลว่าเขาต้องการอยู่คนเดียว เขาอยากจะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะสนใจที่จะ หาสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ หรือว่าหาสิ่งอะไรก็ตามที่จะมันดีที่จะดีต่อใจที่จะจรรโลงใจ อยากได้มิตรภาพใหม่ๆ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้กับชาวธาตุดินเนี่ย อารมณ์มันมีความเครียดอะไรบางอย่างอยู่ นะคะ แสดงว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแม้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน แต่ความรักคุณนั้นมันทำให้เขาทุกข์ใจด้วยอะนะเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าคุณกับเขามีประเด็นอะไรกันบ้างนะคะ แต่เขาจะเหมือนกับล้อมตัวเองหรือผูกตัวเองติดอยู่กับความคิดว่า เอ้ยมันทุกข์อะนะคะ มันทุกข์มันเครียดอะมันมีเรื่องราวเก่าๆที่เขายังเฮ้ยแบบยัง panic อยู่ยังหลุดออกมาไม่ได้เนี่ยเขายังดูแบบเป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่เขาจะกลับมาออมมองว่าเขาน่าจะเลือกที่จะสันโดษก่อนนะไม่ว่าเขาจะมีคนใหม่หรือไม่อย่างไรก็ตามนะออมมองเห็นเขาน่าจะยังอยากอยู่คนเดียวอยากจะอยู่แบบสันโดษ นะคะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวธาตุดินเลิกกันสถานะเลิกกันนะคะ วงเล็บแล้วไงต่อเนี่ยออมมองว่า ออมขออนุญาตทำนายในเชิงที่ว่า เขา รัก คุณ แต่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เดี๋ยวออมไปคิดเริ่มเขียนเองดีกว่า แต่ออมแค่รู้สึกว่าเขายังรักคุณแต่การกลับมา มันเป็นสิ่งที่เขายังเครียดและก็มันมีความทุกข์แฝงอยู่อะนะประมาณนี้แต่เดี๋ยวออมคงต้องไปนั่งคิดแคปชั่นอีกทีนึงว่าจะยังไงดีนะคะ โอเค ชาวธาตุดินก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนและพลังงานสลับข้างกันได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย